สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้คนตกตกนะครับไม่ตีทำไรเรามาดูพระเครื่องกันมั่งว่านะครับ หลังจากน้ำท่วมไปประมาณเกือบสิบวันนะครับแล้วก็ได้ตัดยางกันมั่งนะครับสัก ลกหรือว่าตรงลกนี่มาตกกันแล้วๆนะครับโดยเฉพาะบ้านผมตกกัน ตามที่วันแล้วๆนะครับไม่ได้ตัดยางก็ว่างๆมาชมพระเครื่องกันบ้างว่านะครับวันนี้ผมก็เอาผ้าปิดตามาคว้ากันนะครับนี่สิงก้องปักพวกนะครับก็เอามา คว้าผมเลยนะครับแต่ว่าผมว่าเออตั้งแต่ก็ผมอยู่ ทำคลิปเลยก็เลยให้ฐานได้ชมนะครับนี่ก็ผมก็ไม่ได้รู้จักนะว่าว่าองค์ไหนอ่านะครับแล้วก็มีอยู่หลายองค์นะครับอ่านะครับเมื่อรู้ท่านรู้จักมากๆนะครับถ้าว่าท่านนึงท่านได้รู้จักก็ท่านสามารถเน้นเม้นมาบอกด้วยนะครับอ่านะครับ แล้วก็จะมีพระลักษณะเก่าๆนะครับคือพระเนี่ยพระเก่าแน่นอนนะครับอ่านะครับเพราะว่าโดยเฉพาะเจ้าของพระเนี่ยท่านมีวัตถุโบราณมากมายอ่านะครับ มากมายจริงๆนะครับผมไปถึงบ้านฐานนี่ไล่อุ่นเลยอ่านะครับ และโดยเฉพาะถาดทนสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นถาดเหล็กเลยถาดเอ่ออ้อยทับปิดอะไรพวกนี้ผาเผ็ดหน้าถังกะละปังอ้ากะละปังแดงกะละปังข้าวพวกนี้แล้วรอยเป๊ะต่างๆนะครับเหร่ทองคำอะไรที่ผมเห็นนะที่ว่าท่านพบที่บ้านของท่านเนี่ยอ่านะครับก็เยอะแยะวันนี้ก็เลยในฐานะที่ว่าคนที่ว่าเคารพนับถือกับท่านมาเอ็นว่าน้องเบาทำคลิปกันเลยอ่านะครับเอามาคว้ากวายผมคว้ากวายผมก็ต้องขออนุญาตท่านนะครับวันนี้ก็มาเอามาเผยแพร่นะครับเพื่อว่าเคยรู้จักมั่งอ่านะครับโดยเฉพาะพระแต่ละองค์นะครับคือรู้เลยว่านะครับแต่ละองค์เนี่ยเป็นพระดังเดิมต่างนั้นนะครับอายุอ่าอายุบอกว่าผมคิดว่าลักลักร้อยปีนะครับในตามคาดคะเนของผมอ่านะครับ ฐานหนึ่งฐานใดอยากเอ่อ รู้มั่งก็ฐานตอบมาด้วยนะครับว่าองค์นี้เป็นอะไรองค์นั้นเป็นอะไรนะครับเพื่อเราจะได้แลกเปลี่ยนความรู้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับเพราะเมื่อก่อนนี้ผมก็อยู่ไส้ก็เรียกว่าไส้มูอ่านะครับจะอ้อยพระเครื่องนี้เต็มโคนะครับแต่ทุกวันนี้ผมก็ไม่อ้อยพระเครื่องเลยนะครับอ่าผมแค่เอามาศึกษาอ่านะครับเพื่อเรียนรู้เพราะทุกวันนี้ผมเชื่อคำสอนในพระไตรปิฎกว่าเราพึงตนพึงธรรมะนะครับถ้าเรามีศีลธรรมนี้เราไม่จำเป็นต้องไปพกพระเครื่องอ่านะครับแต่ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเราเออไม่ ไม่มีศีลธรรมไม่ถือศีลปฏิบัติธรรมที่เราก็พกไว้ก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับซึ่งองค์นี้นะครับนี่ก็ฐานออกมาให้ผมนะครับองค์นี้นะครับเป็นว่านแปดร้อยแปดเลยนะครับทั้งว่านและทั้งถาดทนสิทธิ์เลยนะครับฐานก็ล่อมอ่านะครับฐานเป็นสิทธิ์นะครับเอ่อเข้าอนะครับสิทธิ์เข้าอที่สืบทอดมาเลยนะครับอ่านี่ครับนี่ถ้าแกมามันจะเป็นพวกแร่ต่างๆนี่มันจะโอ้มันจะเลยนะครับถาดทนสิทธิ์ต่างๆเนี่ย อ่านะครับนี่กฐานออกมาให้กับผมก็อ่าคือไม่ได้ห้อยนะครับแต่ว่าเป็นคือหรือการดีมากให้ลูกชายนะครับ นะครับนี่ก็ต้องก็ขอบคุณมากแหละซึ่งอยากจะถามว่าท่านหนึ่งท่านใดที่จะ พอรู้มากๆนะครับเรื่อง อ่านะครับเรื่องเนี่ยพระเครื่องในแต่ละองค์นะครับแต่โดยเฉพาะในความเชื่อของผมปัจจุบันอ่าโดยเฉพาะพระเครื่องคือพระปิตาเนี่ยผมเชื่อว่าคงจะมาเป็นในคำสอนของพระพุทธเจ้าและอ่านะครับเรื่องอายตนะทั้งหกอ่านะครับอายตนะที่ได้ปิดตาก็คือปิดตาปิดหูปิดจมูกปิดลิ้นปิดกายปิดใจพวกเนี้ยพวกเรา แต่ผมเชื่อแบบนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่าคัมภีร์นี้สอนเรื่องอายตนะทั้งหกนะครับทั้งภายในและภายนอกภายนอกก็พวก รูปพวกเสียงพวกกลิ่นพวกรสพวกสัมผัสพวกนี้เราคือไม่ต้องไปอะไรมากมายบางทีเราก็อาจจะทำไม่รู้เม็ดเนี่ยมั้งถ้าเรารู้เรื่องทุกอย่างมันก็เลยวุ่นวายนะครับนี่ครับผมก็แต่ตามภาษาผมนะครับผมก็มีความคิดของผมนะครับแต่อื่นจะคิดยังไงนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าทุกอย่างนี่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็โดยเฉพาะคลิปแต่ละคลิปนี้ผมก็ ต้อง ให้ฐานวิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะผมนี่อยู่สายมูมาก่อนแต่ปัจจุบันนี้ผมมาเป็นสายพุทธะนะครับ พุทธะแปลว่าผู้รื่นผู้รู้นะครับผู้ตื่นนะครับผู้เบิกบานผู้เบิกบานคือผู้ตื่นนั่นเองแต่ถ้าเราอย่างอยู่ไสไสยศาสตร์ถ้ายกตัวอย่างว่าไสยศาสตร์เป็นศาสตร์แห่งความลับนะครับแต่นี่ไม่ใช่ไสไสยศาสตร์นะครับเพราะเราเอานำ ก็เรียกว่ามีปริศนาธรรมอยู่นะครับโดยเฉพาะพระปิตาวันนี้ก็จึงมาคว้าผักพวกเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะฐานผู้มีความรู้นะครับแนะนำมาด้วยว่าปลาองค์นี้องค์ไหนรุ่นไหนนะครับจะก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม